พนักงานขายตรงนะ ของเครื่องออกกำลังกายจะใช้วิธีขายสินค้าทางโทรศัพท์นะครับ นี้ก็ไม่ได้บอกอะไรแค่บอกว่าเป็นเรื่องการขายตรงทางโทรศัพท์ เขาบอกว่าถ้าลูกค้าสองในสิบรายขีดเส้นใต้สองในสิบรายนะจะตัดสินใจซื้อเครื่องออกเครื่องออกกำลังกาย อันนี้ก็ประเด็นก็อยู่ที่เป็นซื้อไม่ซื้อนะครับ ตรงนี้เขาก็บอกให้ว่า P เท่ากับโอกาสซื้อ นะ ซื้อสินค้าก็คือเท่ากับสองส่วนสิบนะครับก็คือ ศูนย์จุดสอง ต่อไปเราก็มาไล่ดูต่อนะครับถ้าพนักงานโทรศัพท์ถึงลูกค้าจำนวนสิบห้าราย นะมันก็จะได้ n เล็กเท่ากับสิบห้านะครับเพราะงั้นก็ รู้ n รู้ p ก็จะเป็นทวินาม โอเคแล้วทีนี้เรามาดูว่า เขาจะถามอะไรบ้าง อ่ามาดูคำถามอยู่ตรงนี้ จงหาความน่าเป็นที่มีลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้าอย่างมาก อย่างมากสี่รายนะ คำว่า อย่างมากคืออะไรครับคำว่าอย่างมากก็คือน้อยกว่าเท่ากับนะครับก็เป็น pop x น้อยกว่าเท่ากับ สี่เท่ากับเท่าไหร่อ่าตัวนี้มันสามารถเปิดตารางได้เลยแล้วก็เอาตารางมาเปิดนะครับ เราก็ไล่ไป อึ๊บ มาดูที่ค่า n ก่อน n ก็คือสิบห้า n สิบห้าหน้านี้ n ยี่สิบ n สิบห้าต้องเปิดย้อนไป n สิบห้า n สิบห้าอยู่นี่ครับ นะ n สิบห้า นะครับทีนี้มาดูค่า p p ก็คือ ศูนย์จุดสอง อ่า ศูนย์จุดสอง นี่ นะครับ ก็จะเป็นกรอบนี้ทั้งหมด แล้วก็มาดูค่า x นะน้อยกว่าเท่ากับสี่ เอาไม้บรรทัดมาทับ น้อยกว่าเท่ากับสี่ตรงนี้ นะครับก็ได้ ศูนย์จุดแปดสามห้าแปด เป็นคำตอบ นะครับ อ่ะมาดูต่อนะ